เอาอีกเนาะตัวเนาะ
เอาอีกฝรั่ง
ผัวไทยผัวไทยเอาบ่
ผัวไทยก็เอา
ผัวไทยก็เอาเนาะ
เอาเบิด
ผัวฝรั่งก็เอา
เอาเบิด
เอาเบิดเนาะ <laughs> ฮานเอ้ยยังนี่
ค่ะแป๊บนึง นั่งแบฮีเที่ยวแบฮีหมกมวน
<laughs> อันบอนไป เข้าขายของกินนะยวงเด้อนะ ตลาดขายของกินไปชื่อเลยอาจจะ <laughs> คนนี้คืองงงบ่เคยมาบ่ ขายดีอยู่บ่
บ่ได้ขาย
พอได้ขายเนาะ ลูกค้าบ่ปึ๊บ เจ๊กับคนเวียดอีบ่นี่
หืม
เจ๊ก็เป็นคนเวียดคือกันบ่
บ่เป็นคนลาว
โดยเอาปลาแก้วเด็กก็ได้ พอดีเป็นแสนหนึ่งเนาะแม่เนาะ
มันก็แน่มาเจ้าคือคนเบียดคือขาว
คือบ่ โดยโดยบังเอิญคือซื่อ
แม่งเอิญคือเนาะ
ลาวร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โดยคือศาสนาพุทธ
เออแม่นคือกันแอปเปิลสามสิบ
แอปเปิลก็ได้
แอปเปิลโลนึงบ่
โลหนึ่ง
อะไรอีก
คนโดน
ดอนจี
ดอนจิต
ดอนจิก
ดอนจิกโอ้ไกลบ่ประมาณจักลักไปเด้
ใกล้เติบ ประมาณ สาราค่ะ
เศร้าลัก ทางนี้เขาก็สิเลี้ยวออกนี่เลยเลี้ยวซ้ายมานี่เลย ออกสิสู่ เส้นทางใหญ่ออกใส่ทางใหญ่เลย ข้างหน้านี่คือตลาดดาวเฮือง เป็นตลาดที่ใหญ่ของปากเซละ จะมีอยู่สองตลาดใหญ่คือตลาดดาวเฮืองแล้วก็ตลาดโอดอปโอท็อปนี่แหละ สบายดีสบายดี
สบายดีอ้าย
<laughs> พี่เนาะป้ายจดป้ายบ่
บ่จดบ่จดไปจดอยู่ไหนเลย
อ๋อเท่าไหร่
สี่พันกีบ
สี่พันกีบ ขอบใจ
ขอบใจ
ไปข้ามมือขวาเนี่ย จอดอยู่ซ้ายบัดดิ รถจักรเฮา กูบ่มีหมองจอดเหรอ เดี๋ยวรอบมันจะพุ่นเลยนะ บางทีมีหมองจอดฝากพวกนี้ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเลยเด้ อ๋อนี่เขาจะจอดอยู่แถวนี้แหละทุกคนเลย สาวลาวใต้ จอดนี่ละ อากาศเริ่มร้อนเลยแต่ว่าบ่ซ้ำเมื่อวานเด้อทุกคนเมื่อวานนี่ร้อนแห้ง ป่ากล้วยสุขุมาโอ้ รถสองแถวก็เต็มเลยโอ้รถสองแถวจะอยู่ในนี้เนาะ ยังบ้านห้วยเงินปากซอง ดัก ดักเงินบ่ดักจึง เลาะไปทั้งที่ไว้ ปากเซ่สุขุมา
แมน แมน
โอ้หลายเนาะ
เออหลาย หลายรถหลายคนหลาย
<laughs> คนก็หลายอยู่เครื่องเต็มเลยคันนี้ โอ้ โอ้ตัวโซลาก็มาซื้อเครื่อง มาซื้อเครื่องซื้ออย่าง แล้วก็แก้กลับ อ๋อ อ๋อตัวนี้ เมื่อใช้รถคันเด กระตึบจำปาสักปากซี่โอ้เครื่องเต็มแล้วเนาะ โอ้ผู้สาวนี่เมื่อใช้กระตึบบ่ผู้สาวเด้ โอ้เฮาละขี่กายบ่ได้ฝากรถจักรอยู่เดี๋ยวนี้เฮาละไปจอดอยู่พุ่น ดาเต็มเลยเฮาละโค้งไปจอดอยู่พุ่น ที่แท้เขาโค้งเขาอยู่นี้ ขายเกิบเกิบกาสร้าง
เอาเบอร์หยัง
ซื้อเกิบกาสร้างกับเกิบเตะ
เบอร์หยังเชียว
มันมันมีสองรุ่นบ่
ดู
ของแท้กับของบ่แท้
ของธรรมดา คือว่าบอมก็แพ้แล้ว
<laughs> ของของธรรมดาราคาเท่าไหร่
ธรรมดาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบป๋าคือแพงแท้
เลย แท้แสนหนึ่ง
ของแท้แสนหนึ่ง
บอมกับแท้
เออเอาเอาตัวธรรมดาก็ได้คู่หนึ่ง
เอาเบอร์หยัง
เบอร์
อยากได้
เบอร์ใหญ่สุด
ฮะ
เอาเบอร์ใหญ่สุด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
ซื้อตะโพงให้แม่ทานุ่น เชียวหมักของแท้เลยนะ
ของ
บ่หมักของบอมหมักคือคอยบ่หมักเนาะ คือคอยในห้องบอมได้ไหน ฮะ เอาบ่ห้องบอมบ่
ของเจ้าของปลอมบ่
เออมีผัวเลยเด้
มีผัวแล้ว
เออ บ่มีผัวแล้วของแท้
เออ เอาเดี๋ยวนี้เป็นผู้สาวอีกบ่หรือว่าไง
ฮะ
จะเป็นผู้สาวอีกบ่
ฝ่ายนี่ผู้สาวหีเขี้ยว
ทรงกีฬาเสื้อกีฬามีบ่
มีอาจักสุ
สุดหนึ่ง
หนึ่งใหญ่บ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่
เอาเออทางยาวทางยาวแล้วเอ็กซ์
ทำไมใช่อ่ะเอาสีใดสีแดงเอาสีใด
แอล มาเครื่องเด็กน้อยอันนี้
Hả?
เครื่องเด็กน้อยใช้เครื่องผู้ใหญ่อะนะบวี่กาวอย่างนะอ๋อมัน <laughs> เครื่องวัยรุ่น
Lục cái lá mà lời cứ lá làm chứ còn lớn ấy.
<laughs>
เอาตัวใหญ่ให้này.
อ่าอ๋ออันนี้ลายไปได้นี่
ตัวแนวสีอันแบบนี้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าพัน
โดยคือแบบจังสีอันสามสิบแปด
Chắc tô.
อืม
นักโตกันว่าจะเอาเอาแบบแนวสีใส่
เอาซองเอาซองก็ได้แต่นี่
สองตัว
อืมเบิ้งเบอร์ยังเนี่ย
มันใหญ่
มันมีมันมีเบอร์หลายเบอร์เบอร์นี้เบอร์สิบสองเบอร์นี้สิบเอ็ด
อ๋อ
มันสิบเบอร์ต่างกันว่าส่วนหลายเอาก็แบบ
โอเคเอา เอาสีตั้งก็ได้เบิ้งมันมีสีผ้าวะ
มันหลุมแนวสีมันมีแต่สีเดียวหากว่าเบอร์มันต่างโดยเอาว่าสีแนวสีเนี่ยมันมีแต่
มีสีเดียว
ห ลุมมันราคา
Nó mang lại cái lim quay tí cho bé.
ถูก
อ๋อเดี๋ยวตัวนี้มันยังไง
ขนาดต่างตอนนั้นบ่มีเบอร์
ส่งคือกัน
Ờ, tôi nó lẹo xí tăng.
โอ้ตัวนี้คนอ้วนนี่
บ่มีเบอร์เอาขึ้นแนวสีมันจะนั่น
เอาแน่นี่ก็ได้คุณน่ะเบอร์ตัง
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยบ่มีเบอร์เนี่ย
ตัวแนวสีสามสิบแปด
สามสิบเอ็ดถือกว่าตัวนี้เนาะเออเอาตัวนี้ก็ได้เอาเสื้อวันนี้ใช้เสื้อ
โดย เสื้อจะเอาเสื้อยืดธรรมดาบ่
เสื้อเสื้อแขนยาวเสื้อกีฬาแขนยาวอ่ะ
กีฬาแขนยาวส่วนหลายมันมีแต่แบบมา
มันมีแต่แบบไหน
ประหยัดมันมันมีแต่อันนั้นเดี๋ยวนี้มันบ่มีหลายมัน
เออเบิ่งก่อนผัวไปใช้คืออันนั้น
หัวปลาแล้ว
พักกันแล้ว
หัวปลาเมื่อเวียดนาม
อ๋อเอา เอฟ ซี เอฟ ซี ตามมาเด้ออยู่ตลาดดาวเฮือง
ยังโอ้นึงquay tao mà tối nè.
เอ้ยกับคนงามเลยนี่คนงามอื้อเขาอยู่กองงามๆเลยมาอยู่ลาวจากปีเลยเอ้ย
Ờ, สามสิบห้าปีแหละ
บอมาแต่เฮิงแล้วเนาะสามสิบห้าปีเลย
เอาผัวลาวเด้เด้
โอ้เอาผัวลาวแน่
ลาวก็มีเวียดก็มี
เอาอีกเอาอีกเนาะตัวเนาะ
เอาอีกฝรั่ง
ผัวไทยผัวไทยเอาบ่
ผัวไทยก็เอา
ผัวไทยก็เอาเนาะ
เอาเบิด
ผัวฝรั่งก็เอา
เอาเบิด
เอาเบิดเนาะ
ถ้าแป๊บนึงเขาเอาเสื้ออันนั้น
เด้อเด้อเด้อโอ้คักคักคักหานนี่ชื่อเอ้ยยังเอ้ยนะหานเอ้ยยังนี่
นางแบฮีเที่ยว
เพิ่น
นางแบฮีหมกมวน
<laughs> อยู่หมดโอ้คักคักคักกิดกุดบางนึงบ่ได้เมื่อเวียดบ่
เมื่อมาเด้
เมื่อมาม่วนอยู่บ่ปีนี้
มวน
ม่วนเนาะ
มีผัวก็มวนดิ
อ๋อก็มีผัวแฮงม่วนแล้วเนาะ
เออ
อืม
มีผัวแห้งมวน
บ่มีผัวก็ยังม่วนแหล้วครับนี่แฮงม่วนเนาะไปเอาอยู่ไสเด้อเอ้ยนั่นเด้
มวนเบิด บ่จักเด้
ไปไปท่าอยู่เฮือนอยู่ห้านเอ้ยก็ได้
เอ้าเซียวกว่าเอง
เออ <laughs>
กระเป๋าก็ยังบ่ถือบ่เที่ยว
หืม
กระเป๋า
บ่บ่เอากระเป๋า
หาประกันสามปีขาดใต้ข้อ
ว้า <laughs> โดนแท้เอาประกันโดนแท้เอาประกันสามเดือนก็ว่าแน่ใคร
สามปี
ฮอดสามปีมันมัน
ขาดละส่งขึ้น
<laughs> สาม สามปีมันเบื่อ
เออ
เอาสามเดือนซะ
ไม่หยอกกันนะเชียวเอ้ย เติบเด้อขายเล่เด้อพี่น้องกันเด้อ
โอ้กระเป๋าไอโฟนเนาะ ไออีโฟนเลย
อืมไอโฟน
กระเป๋าอีโฟนเลย
งามเด้งามคือเจ้า
อ๋อ อ๋อคักคักคัก
ใหญ่ทั้งยาวนะ
หันเอเบะมักทั้งใหญ่ทั้งยาว ใหญ่ชุด
เอาปูฝรั่งเลย
ใหญ่ชุดมันเจ็บนะเขาว่า
อืมแม่
ใหญ่หลายมันเจ็บเอาธรรมดา
ยาที่เจ็บกับยาแห้งมวน
มันม่วนเนาะ
เออ คนมวนได้เห็นจังไหน
เฮ็ดจังใดเนาะ
เอาแม่เชียว
โดยนมัสการเด้อย่าเด้อ มาแต่วัดใดจัน
น้องตุ้มมาซื้อเครื่องกอง
โดยโดยโดย
หาประกันสามปีเด้อขาดชงขึ้นเด้อ
เอาปีหนึ่งก็เหลือเพื่อแล้ว
บ้าใบบ่ได้ใส่เด้อ แม่เชียว
พี่ได้เสี่ยวเบิดเนาะโอ้เสี่ยวลายเลยเอ้ยเนี่ยแล้วเหรอ
เที่ยวกันหีเที่ยวน้ำกันไหน
ฮะ
อาจักโตเชียว
เออเสี่ยวกับเสี่ยวมา ไปได้เสี่ยวไหม
เจ็ดพี่บุญ
เออ
เชียวนี่เอิญเชียวนี่น้ำเด้อ
อ่า
ลดให้หน่อยเด้อ
ตัวนี้ห้องข่อยเจ็ดสิบแสนแปด
สุดเก้าสิบสองสุดกับแสนแปด
อืม
บวกตัวนั้นหันแปดสิบห้าโซงอันดิ
เจ็ดสิบ
อืม
บวกเจ็ดสิบ อีหยังอีกแล้วละบ่
แล้วนี่
เปรียสามแสนสามสิบห้า
มัน มันอยากซื้อควายไปน้ำ
อืม
ตัวนี้หันสามสิบแปดก็รู้ไทยเจ้า
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
กับทรงอันนั้นน่ะ
เอาควายไปน้ำบ่ไล่เลย
ไล่
อะไร
ไล่เลยไล่เลยไล่เจ้าเลย
ไล่เท่าไหร่อัน
ไล่เจ้าละ
ราคาเท่าไหร่ก็สิไล่ไปสิเขียนเอา
บ่จักเด้
เออมวนมวนมวนมาตลาดดาวเฮืองเนี่ยฮะ
เอา เหิงเลยจังเห็นเจ้ามาเนาะ
โดยแม่นแหละเฮิงแล้วบ่ได้มา
รอเดี๋ยวนี้รอเนาะ
แมน
แล้ว <laughs> ขอบใจขอบ
ตอนนั้นแล้ว
เอาสิ
ฉันหาทางเลย รอหลายก็ลืม
รอแล้วจะลืมเนาะหนึ่งแสนสอง
ข้าเบาหลาย
โอ้ คือหมายความว่าจุดนี้แถวนี้บริเวณนี้ขายเครื่อง ขายของ เสื้อผ้ากระเป๋า ขายฮอดทองคำ
เอาอีแม่ว่าป้าแม่แม่
ส่วนหลายมีแต่คนเวียดคนเวียดนาม ขายเครื่องอยู่ตลาดนี่ คนลาวนะมีน้อยหันคนลาวแผงคนลาวนะ ส่วนหลายจะมีแต่ขายของกินนั่น ตามสังเกตเบิ่ง อืม ສະບາຍດີຜູ້ສາວ ອັນບ່ອນໄປເຂົ້າຂາຍຂອງກິນນະຢູ່ວັງໃດນະ ຕະຫຼາດຂາຍຂອງກິນ ໄປ ຊື່ເລີຍ
ย่างซื่อแล้วก็โค้งแล้วก็ซื่อเข้าไปเลย
ອັນນີ້ <laughs> ຄົນນີ້ຄືງົງໆບໍ່ເຄີຍມາບໍ່ບໍ່ຢ່າບໍ່ເຄີຍມາບໍ່ເອີຄົນນີ້ຊິຮູ້ນີ້
ย่างโค้งก็ย่างซื่อไปเลย
อ๋อโค้งแล้วซื้อไปเลยเนาะ
โดย แล้วมันมีโค้งอยู่เทิงหั้นโค้งลงนี่แล้วก็ย่างซื่อขึ้นไปมันมีโรงอาหารอยู่เทิงนี่แหละ
อ๋อ
โดย
แล้วบ่บ่ได้โค้งอีบ่
ย่างตามทางนี่เลยก็ได้ย่างซื่อตามทาง
อ๋อ จะมาขายเครื่องนี่บ่มาขายคำนี่บ่อ๋อโอ้คนนี้มันจะยิ้มเนาะยิ้มเก่งเนาะคนเวียดบ่เจ้านะโอ้สะพอมาใหม่บ่ทันได้ฮู้ภาษาลาวบ่โดนแล้ว <laughs> อย่าบ่ลูกซอดลูกครึ่งเนาะโอ้โดยโดยขอบใจเด้อลูกซอดเวียดนามเออตะลายได้เครื่องนี่เนาะซื้อไปเลย โค้งแล้วก็ซื้อซื้อแล้วก็โค้งเราบอกคือสิแม่นอยู่ฟ้าพวกนั้นแหละทุกคนเลย
แต่กำไรร้อยโลยังได้หกล้าน
หาเลาะซื้อ พวกปลาแห้งปลาหยังไปฝากเขาจะหมูหยองโคกตามระบอกโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งว้าวโตจะคล้ายๆกับตลาดสวรรค์ไส้เนาะแต่ว่าจะบ่ใหญ่ซับตลาดสวรรค์ไส้บ่อนเขาขายของกินนี่นะตลาดสวรรค์ไส้จะใหญ่หลายโอ้โหมืดกึบข้างในโอ้จะเป็นบ่อนนั่งกินเฟอกินหยังนำได้หะได้นั่งกินเฟอกินข้าวเปียกก็ได้อาหารสำเร็จรูปคือเฟอก๋วยเตี๋ยว
ง่ายเลยพวกว่า
หมูยองขายได้หมูยองนี่ตัวนี้นะ
โอ้มันหน่อย
เจ็ดสิบโอ้ตัวทองน้อยๆเด้
สามสิบ
ตัวน้อยๆนี่สามสิบอืมเออเอาเอามาช่วยตัวนี้ช่วยตัวนี้ก็ได้ตัวสามสิบนี่เอาโอเคปีกปลาปีกเท่าไรแม่
สามสิบ
ปีกสามสิบโอ้อันนี้ราคาเดียวเลยบ่ดิ
ตัวนี้สี่สิบตัวนี้สามสิบแมน
ตัวนี้สี่สิบ โอ้ตัวนี้สามสิบเนาะ
แมน
ตัวนี้เด้
ตัวนี้สิบห้า
ปลาปลาน้ำซี่หรือปลาน้ำของน้ำซี่เนาะ
ปลาน้ำพองปลาสอย้
โอ สิบห้าตัวนี้ก็สิบห้าบ่ดิ
แมน
โอ้เอาเอาตัวนี้แล้วก็
จับให้ได้สักครั้ง
เออตัวนี้ตัวนี้เป็นสามสิบเนาะ
เป็นหมอต้องแมนแมน
โอเค สวยๆคนเวียดบ่แม่
แมน
โอ้ <laughs> คนเวียดหลายเนาะ
แมนมีลาว
จักปีแล้วไปอยู่ลาว
ดีอยู่แต่แต่เกิดเกิดอยู่พี่
เกิดอยู่พี่เลยโอ้คนเวียดนามถือสัญชาติลาวเนาะโดย
แมน
<laughs> คนลาวเสื้อสายเวียดนาม
แมน
เอ้ยเอามันมาได้ไหมเด้อ
ด้วยใจอยู่ที่ใด
ฮะ
อยู่ที่ใด
อยู่สวรรณเขต
โอ้ลงมา
เลยเขาแดง
เอาตัวไรเขา
เอาโลหนึ่งโลหนึ่ง
ต้องหาพระ
โลหนึ่งสองก็ได้เป็นเท่าใด
เป็นหาสิบพัน
เอาสองโล
ไอ้เจ้าพันสิบหกแม่นสิบหก
แถวใดเขาเจ้าขายปลาแห้ง
ป้ามาส่งให้เจ็ดแปด
บ่เจ๊เขาขายปลาแห้งแถวใดอยู่ไหนเนาะโอเคโอเค
เอาหมอ
มีถุงใหญ่อยู่บ่เออใส่ถุงใหญ่
คำนี้
ขายดีอยู่บ่
บ่ได้ขาย
พอได้ขายเนาะลูกค้าบ่ปึ๊บเจ๊กับคนเวียดอีกบ่นี่
หืม
เจ๊ก็เป็นคนเวียดกันบ่
บ่เป็นคนลาว
โดยตัวนี้เป็นยังนี่แจ่วบ่ดิ
แจ่วปลาเต่า
แจ่วปลากระเตา
แจ่วปลาแห้งเอาบ่
โอ้
แซ่บอ้ายแซ่บ
ตัวนี้แจ่วปลาแห้งตัวนี้เนาะ
แม่น
อืมเอากระยา
ตัวนั้นแจ่วบอง
มันขี้บองรับใส่
ซีดเอาบ่กินแต่ปลา
<laughs> ว่ากินแต่ปลาสิไปเอาปลาแห้งอีก ดีใส่ซ่อนให้แน่โอเคขอบใจหลายๆป๊าดโธ่แม่ถ้าได้อันเพิ่นขายปลาแห้ง
ฮะ
เขาเจ้าขายปลาแห้งอยู่แถวใดแม่
ไปแหง
โดย
เด้เด้นี่นี่ซื้อไปนี่โลดนี่
โอ้อยู่ฟากนั่นเนาะ
แม่นโลดได้เด้เด้
โดยโดยขอบใจ
โดยโดย
โอ้แถวดีดีตลาดขายอาหารดิบแถวนี้บ่ฮู้ว่าปลาเขาขายแถวใดปลาปลาอยู่ต้นภาคพุ่นเนาะโดยโดยปลาดิบอยู่ภาคนั้นสบายดีแม่ซื้อดีเด้
ร้อย
ทงหนึ่งเท่าไรหมูยองแม่
หาสิบพันกับมีแสนก็มีตัวนี้หาสิบพัน
อ๋อ เอาทงห้าสิบ
เดียวเหรอ
ปลาแห้งเนี่ย
ได้ด้วย
ปลาแห้งนี่ทงเท่าไรไอ้ดิ
ตัวนี้หาสิบพัน
บ่ตัวน้อยๆเนี่ย
ปลาแก้วว่าหาสิบตัวนี้เป็นปลากระเต้ากับหาสิบ
อ๋อ โดย
เห็ดแจว
เอาตัวใดเด้เนาะ
ขั้นบ่มาคุ้มเอาตัวนี้
ปลาแก้วปลาแก้วเท่าไรวะปลาแก้ว
หาสิบพันด้วยกันเจ้า
ห้าสิบ เอาปลาแก้วเด็กก็ได้พอดีเป็นแสนหนึ่งเนาะแม่เนาะแม่เป็นคนเวียดบ่เบิ่งจะคือคนเวียด
คนลาวมันก็แน่มาเจ้าคือคนเบียดคือเขาขาว
คือบ่โดยโดยบังเอิญคือซื่อ
แม่งเอิญคือเนาะ
ลาวร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โดยคือศาสนาพุทธ
เออแมนคือกันแมน
โดยเออเฮงๆมันๆนะแม่เด้อ
จะเมื่อใส่นี่เวียงจันทน์บอก
ว่าสิเมื่อสวรรณเขตว่าฟักเบิ่งบื้นหมดแล้ว
โดย
ยังสิบางเทื่อสิลงไปเมืองโขงอีก
เอาตรงใหญ่บ่เนี่ย
โดยโดยเลยส่งใหญ่เลยไปเมืองโขงอีกเด้นี่
โอ้จะไปเที่ยวเมืองโขง
โดยขอบใจแม่เฮงๆเด้อมีโอกาสจะมาแวะ
โดย
อุดหนุนอีก <laughs> เขาขายปลาน้ำโขงน้ำยังอยู่แถวใดแม่
น้ำโขงนี่แหลนบ่สูมี
โอ้หมดแล้วเนาะ
เออก็ซ้ำซ้ำบ่ายสองโมงมันมาใหม่อยู่บอนเบื้อง
อ๋อ
ขายข้ามมันเด้ประตู
โดยโดยโดยขอบใจแม่เด้อโอ้เลิกมาแล้วเนาะเอ๊ะยังสุดหนึ่งนี่ไปซื้ออะไรมากไม่ไปต้อนเขาเจ้าอีกเราจะไปทางนี้ เวลามีน้อย เวลามีน้อยเลยทุกคนเลยอืมทางนี้ป๊าดมีแต่เกิบเนาะแถวนี้มีแต่เกิบแต่ยังหาซื้อมักไม้ไปตอนเขาเจ้าโค้งขวาโค้งสื่อเลยโอ้อยู่นี่มีห้องน้ำสาธารณะตรงไปเลยโอ้เสร็จหาผู้บ่าวบ่เนาะ <laughs> ว้าวมีแต่เครื่องเสื้อผ้ากระเป๋าเออเข้าไปได้เด้อว้าวเครื่องหลายเนาะมีแต่สูตรแจกจ่ายได้อยู่ดีเป็นศูนย์ใหญ่ส่วนหลายก็แต่ละเมืองแต่ละเมืองมาซื้อเมืองโขงบ่เมืองหยังสุขุมาบ่เมืองปทุมพรบ่
Có con nó hơn rồi mà.
ทุกเมืองที่อยู่ขึ้นกับแขวงจำปาสักนี่แหละจะมาซื้อเครื่องอยู่ที่ส่วนหลายนะเพราะจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมสินค้าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ภาคใต้นักเที่ยวเขาก็ซื้อไปปากซ่องแดนหนาวพุ่นละเช็ดภาษีออกทางใดไปออกทางนี้สบายดีเด้อโอ้เจอทางเก่าเสยมาฮอดหน้าห้านเอื้อยคนงามไปแล้ว มาบักไม้เจ้าอยู่โดนช่วยทำมากอย่างเด้
เอาหมายจังเด้ขายผู้บ่าว
เอา
ราคาแพงเด้
มาเงาะโลเท่าไหร่
ก็หาสิ
โลห้าสิบแอปเปิ้ล
แอปเปิลสามสิบ
แอปเปิ้ลก็ได้
แอปเปิลโดนหนึ่งบ่
โลหนึ่ง
อะไรอีก
คนโดนเอา
ก็ได้บ่บ่เหาะ
บ่บ่เอากระยา
ติดตามเด้อ
โดยโดยฝากติดตาม
เป็น เอฟ ซี แล้ว เดี๋ยวก็เป็น เอฟ ซี เด้าเลยเนี่ยเออน่าฮะน่ะอ่ะก็เป็น เอฟ ซี เด้าคือกัน
โดยโดยฝากติดตามเด้อลัดคนเดินทาง
ได้ได้ได้
หรือว่าเบาลัดก็ได้
บาวดัดเนาะ
เออเบาลัด
โอเคบาวดัดคนรอ
จะเห็นรถ มีรูปโลโก้เป็นการ์ตูนดอก
ฮะ
รูปโลโก้การ์ตูนดอกรูปซ่องคอยนะ
ได้ตัวโอเคจะได้พี่ของเขา
โดย โดยโดย
ได้ได้ได้
เบาลัดหรือว่าลัดคนเดินทาง
โอ
จะเมน
้ โอเคเอาอายอยู่บ้านได้
อยู่สวรรณเขตบ่ได้
โอ้
อยู่พุ่นแหละทางภาคกลางพุ่นแหละ
ไก่แท้
แมนพอสิไปดอนโคงนี่นี่เบิ่งตัวจริง
เปิดตัวจริงนี่ตัวจริงเลย
<laughs> แม่น
แต่ว่าแต่ละบท
เอารถจักรมา
ไก่เนาะ
แม่น
ขอบใจเด้อ
โดยโดยเอารถจักรบ่ได้เฮาอ้อรถจักรเขาจอดไกลแท้อยู่บ่เรียกทุกคนเลยบรรยากาศเนาะคันสิประมาณนี้อากาศร้อนแห้งแล้วดิเหือแตกเหือแตนโอ้ผู้สาวสิเมื่อบ้านใดดิ
ดอนจิก
ฮะ
ดอนจิก
ดอนเจี๊ยบ
ดอนจิกแถวลงลง
ดอนจิกโอ้ไกลบ่ประมาณจักลักไปเด้
ใกล้เติบประมาณสารักแหละ
สาวลักสาวกิโลเนาะลงทางใต้พุ่นบ่โอ้มากับเอื้อย
แม่น
โอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
ข้อยก็ขอให้ปลอดภัยคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เหือแตกออกอากาศร้อนแห้งที่สุดในอุณหภูมิสูงอยู่ปากเซเด้เอาคลิปนี้ก็สิว่ากันไว้สำหรับนี้เนาะฝากทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บรรลัดเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไปเราสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีติดตามเส้นทางการเดินทางของบรรลัดว่าบรรลัดสิไปทางใดเนาะรุ่นนำกันเนาะสบายดี